ความทุกข์ของโสดาบันเหลือเพียงแค่เศษดินปลายเล็บ ทุกข์อยู่ แต่มีเครื่องมือในการแก้ทุกข์ละ ไม่เป็นไร ดับได้ มีปัญญาดับได้ เนี่ยถ้าเราได้แค่นี้พอใจละ ซึ่งธรรมชาติเหล่านี้มันมีอยู่ในใจทุกคนอยู่แล้วไง มันไม่ต้องไปรอใครมาการันตีให้เรารับประกันให้เรา ไม่มีใครมารับรองให้เราได้ ไม่มีใครดึงอกุศลออกจากใจเราได้ เราก็ไปดึงอกุศลออกจากใจคนอื่นไม่ได้เช่นกัน ไม่มีใครแก้ให้ใครได้ พุทธเจ้าก็แก้ให้ไม่ได้ ท่านได้แต่ให้คำสอน ตถาคตเป็นเพียงผู้บอก บอกเส้นทางคนเดินเดินเอง เราต้องเดินเอง ฝึกละนันทิเอง ฝึกตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติเอง อานาปานสติต้องทำเอง แค่จะรู้ทางเดินเนี่ยวิธีทำ และเมื่อรู้จากพระเจ้าแล้วเนี่ยก็ทำสิ ไม่ใช่ให้พระเจ้ามาทำอีก ใครทำใครได้ไง โยมทำโยมก็ได้ เราก็ทำเองเดินเอง พยากรณ์ยังให้พยากรณ์ตนเองเลย ให้พยากรณ์ตนและตนนั่นแหละว่าเป็นโสดาบันแล้ว ถ้าหวังจะพยากรณ์เรียกว่าแว่นส่องธรรม แว่นส่องความเป็นพระโสดาบัน โสตาปัตติยังคสี่ เลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว มีศีลนั้นเป็นที่รักของพระอริยะ คือศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย เป็นศีลที่เป็นไทยแก่ตัณหาไม่ถูกครอบงำด้วยทิฏฐิ นั่นคือศีลห้า ก็เลยเน้นศีลห้าเลย ไม่ค่อยได้พูดเรื่องอุโบสถ8ประการ อุโบสถ8ประการเนี่ยแนะนำสำหรับผู้ที่ละสังโยชน์เบื้องต่ำได้แล้ว อย่างเช่นแนะนำกับชุมชนชาวสักกะ ซึ่งเป็นโสดาบันกันเนี่ยทั้งชุมชนเนี่ย